สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมนาย Ahtee PaPaNG นะครับกับเกม Brawlhalla นะครับเกมฟรีบน Steam นั่นเองนะครับตอนนี้เกมนี้ก็เป็นเกมต่อสู้นะครับมีตัวละครให้เลือกเล่นหลายตัวแล้วครับแต่ตอนนี้เล่นได้กี่ตัวเนี่ย6ตัวเองโอเค ก็อยู่กับน้องผมนะครับตอนนี้อยู่ทีมเดียวกันสู้กับบอทนะครับบอทระดับปานกลางนะครับมาเดี๋ยวมาดูกันว่าเกมนี้จะเป็นยังไงเอาตัวนี้แหละพี่เสือโคร่งไป เอาตัวนั้นแล้วใช่ไหมเนี่ย ฮะ
เรียกเรียบร้อย
โอเค
นี่แหละ
โอ้เรียบร้อยนี่อาวุธครับเพียบเลยแต่ว่าไม่มีตังค์ <laughs> ไว้ต้องไปปลดล็อกกันเองไปกันเลย โอเคกด C เพื่อเริ่ม battle มาเอาด่านไหนดีวะ
มันเลือกด่าน
เฮ้ย random แล้วกัน โอเคนะ
random เหรอแรนดอมด้วย
random มาดูซิว่าจะได้อะไรโอ้โหเฮ้ยศัตรูแม่งใช้อาวุธปืนทั้งนั้นเลยดูดิ
เสร็จอย่างนี้เสร็จ
มาโอ้โหเป็นด่านหิมะ หนาวไข่มา เราเป็นสีแดงนะครับ นี่ตัวเราเป็นพี่เสือโคร่งโอ้โหโอ้โหแม่งมาเก็บอาวุธก่อน ได้หอกมาแล้วตอนนี้ชาร์จ จิ้มโอ้ นี่แน่รัวครับรัวเอาเลยเอาเลย โคตรขี้โกงโคตรขี้โกง มันยังไม่มีอาวุธเลยเฮ้ยมีแล้วมันมีดาบแล้วตัวหนึ่ง
ปาแล้วไปก่อน
โอ้โหโอ้ยเยี่ยมลอยปิวเลยแม่ง แต่โอ้โหโดนลูกตุ้ม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่เอาแล้วหยิบเอาเฮ้ยได้ยังก็ได้ไอ้นี่อีกได้หอกเหมือนเดิม
เฮ้ยเกือบตก
อุ้ย ชาร์จ ไม่มีเลยเว้ยชาร์จเอ้ยนี่เนี่ย
ปึ๊บปึ๊บ
ชาร์จจิ้มโอ้โหปัดนะปัดเลย
นี่
สะบัดโอ้โหไม่ได้เว้ย ทิ้ง
ตัด
เมื่อไหร่จะได้ค้อนได้ค้อนแล้วเว้ย แรงเฮ้ยปุ้ง <laughs> มา
ไม่ต้องขึ้น
ชาร์จ เอ้ยโอ้โห นี่แน่
นี่
ชาร์จแล้วเว้ย
นี่
ตีโอ้ ไปดาวอังคารแล้วตัวหนึ่งมา โอ้โหกระเด็นโคตรแรง
นี่
<laughs> สะใจมากนี่แน่เฮ้ยระเบิดขอเก็บ
มาแล้ว เฮ้ยโอ้โหเก็บ
มา
แย่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอยู่ไหนแล้ว
โอเควางเฟี้ยงนี่ <laughs> โดน2 ตัว
นี่ต่อ
โอ้โหมาเล่นกันได้นะครับสำหรับเกมนี้มันเหลือเกินบน
นี่
Steam จึ๊บไม่โดนโอ้โหโอ้โห นี่ตัวละครแต่ละตัวก็จะมีความสามารถต่างกันวางระเบิดตรงพื้น
เฮ้ยหรือ EI
นี่แน่โอ้โหตกใจอะสิ
ไม่โดน
ใช้มือเปล่าสู้ก็ได้นะครับโอ้โหปิวไปแล้ว เรียบร้อยโอ้
นะ
โคตรไวเลยแม่งอันนี้มี3ชีวิตนะครับเมื่อกี้ โอเคครับเมื่อกี้ก็โอ้โหไม่ยากเท่าไหร่นะสู้กับบอท2ตัวนี้คราวนี้เราเปลี่ยนโหมดนะครับ เป็นBrawl Ball นะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นโหมดแบบไหนแต่ว่าเดี๋ยวเราลองเล่นดูนะครับลูเซียนปะตัวนี้แหละเท่ดี อาวุธเป็นดาบ2มือกับ ปืนคู่นะครับพร้อมแล้วก็ไปกันเลย นี
นี่เหมือน่ทอเลยตัวเนี้ยเนาะ
เหมือนทอเลย <laughs> ดูดิ
หมวกอีก
เสื้อแดงด้วยปะ นี่เป็นด่าน Brawl Ball โอ้ยสู้กับโจรสลัดด้วยนะ อาซูริเป็นแมว <laughs> เฮ้ยมีบอลอยู่ตรงกลางด้วย
เฮ้ยลูกบอล
สงสัยต้องเอาเข้าโกมาแน่เลยว่ะ มา จัดการให้ หยิบบอลเลยเละ
จัดการเอง
นี่แน่
ไปแล้วไปแล้ว
เอาละ เอ้ย
ยังไงวะ
นี่ไงอ๋อ รู้แล้วเอาบอลเข้าโก
โหโคตรง่าย
<laughs> มาเดี๋ยวคราวนี้จัดการเอง
ไปหยิบบอลมา
มาได้หยิบฟึบฟึบ เอาละนี่ไอตัวนี้มีอาวุธด้วยปืน
เฮ้ย
เฮ้ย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 ไปไหน เอ้ยไปไหน นี่แน่ <laughs> กระทืบโอ้โหไม่น่าจะให้ผ่านง่ายๆแน่เลย เอาละเอ้ยหลบโจรสลัด โอ้โหอ่อนหน่อยว่ะ
เรียบร้อยเข้าไปแล้ว
นี่แน่เรียบร้อยเข้าโกได้2ประตูแล้วตอนนี้ เอาละครับใครจะเป็นทีมชนะน่าจะเป็นทีมเราแน่นอนครับ <laughs> เฮ้ยอ๋อพอมันแพ้ปุ๊บลูกบอลจะไปอยู่ตรงฝั่งนั้นเลย
นี่ เฮ้ยอย่า
เอ้ยไอ้หามันข้ามไปได้เลย เอ้ยจัดการด้วยโอ้โหอย่าให้มันไป
ไม่ต้องห่วง
นี่แน่ไปไหน
ไม่ต้องห่วงไอ้
โอ้โหเสร็จแล้ว
เรียบร้อยมึงไม่ได้
ลูกบอลอยู่ในมือข้าแล้ว <laughs> มา ได้3ประตูแล้วตอนนี้
เดี๋ยวเอาบอลเอง
เหลืออีกประมาณ2นาที น่าจะเป็นบทสรุปที่
เฮ้ยแบงไม่เก็บดาบวะ
แน่ชัด เฮ้ยลืมโอ้โหโอ้โห
เฮ้ยไอ้เชี่ยว
โอ้ยอ้าวเฮ้ย
เฮ้ยมันปาลูกบอลโง่เลยเนี่ย
มันโยนลูกบอลทิ้งเฉยเลยกะว่าไม่ให้เราได้ประตู
เสร็จ เสร็จเสร็จเสร็จ
อ้าวเสร็จเรานี่ว่า
โอ้
ไอ้บ้าเอ้ย แหมไม่มีประโยชน์หรอกคนมันจะได้ใช่ไหม <laughs> คนมันจะได้ก็คือได้เว้ยมาเอาหยิบปืนแล้วตอนนี้
ร้อย
มายิงเลยตุ้ม
เฮ้ยไอ้
ตุ้มเฮ้ย
แป้ ง
เฮ้ยไปไหนไปไหน ยิง
นี่ลูกบอลตกแล้วไปเสร็จ
ยิงยิง นี่แน่ นี่แน่โอ้โห
เสร็จเสร็จ
สู้ยิงแม่งเลย เรียบร้อยได้4 ประตูครับ
โอ้โห
สลับกันเอาประตูนะครับตอนนี้ เอาชนะแล้วโว้ย
เอาชนะ อะไรง่ายมาก
<laughs> ง่ายดายเหลือเกินสู้กันอย่างนี้ ไปละกดไปต่อฟึบ
ไป
นี่ EXP
กด level up อีกแล้ว
New Color ได้สีใหม่ด้วยตัวนี้เยี่ยมเลยได้เงินเพิ่ม สงสัยต้องเก็บเงิน
เล่นตัวไหนดี
ยาวๆเลย โอ้เปลี่ยนนี่ดีกว่า คราวนี้เป็นอะไรเนี่ยบอมสเก็ตบอลอะไรเนี่ย โอเคป่ะ
อ่ะเอานั้นแหละ
เปลี่ยนโหมดเป็นบอมสเก็ตบอลมาเลยเนี่ยชื่อแม่งโคตรฮา เฮ้ยคราวนี้เล่นเป็นตัวผู้หญิงดีไหมเนี่ย เอด้านะครับเอด้าวอง
นี่
โอ้โหยมาเลยอย่างนี้แหละ
ปืนทั้งคู่เลย
ปืนทั้งคู่โอ้ย ปะ
เฮ้ย
เฮ้ยด่านนี้แปลกๆว่ะไม่เคยเล่น
บาสเกตบอล เฮ้ยมี
โอ้ย
อะไรวะเนี่ย
นั่นมันอะไรเนี่ยมีธนูด้วย
โอ้ยยาก
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยเนี่ย
โอ้โหยปะเก็บ
เฮ้ย
ตัวไหนตัวกูเนี่ย
เฮ้ย อะไรเนี่ย
ตัว <laughs> เฮ้ยปาระเบิด
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย ยังไงเนี่ยหรือว่าปาระเบิดใส่นั่น ปาระเบิดใส่ลูกไอ้นั่นเหรอวะ งงมาก
เออเป็นไปได้เหรอใช่เหรอ
เฮ้ย นี่แน่ ไม่โดนเว้ย <laughs> โอ้โหแม่งปายาก
นี่ โดน
เฮ้ย นี่แน่เออนี่ไงได้ละโอ้โห
ใช่เหรอ
กระทืบ
เฮ้ย
หยิบบอลหยิบบอลปาใส่โกศัตรู โอ้โหมันปากันเอง <laughs> มันปากันเอง
เฮ้ยอย่าเฮ้ยมันปาโดนเพื่อน
<laughs> นี่แน่ปาใส่ศัตรู่
นี
ปาใส่ศัตรูไม่ได้บอลเอ้ยไม่ได้แต้มแต่ได้ความสะใจ <laughs> นี่แน่เรียบร้อยได้อีกแต้มแล้ว โอ้โห2 นาที โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยปาไม่โดน
เอาเฮ้ยปาโดนโกตัวเองไอ้บ้ามัน-1มึงเห็นไหมนั่นน่ะ
ปาผิด
เหมือนเตะลูกบอลเข้าโกของตัวเอง <laughs> นี่แน่เรียบร้อยได้อีกแล้ว 1 ประตู
เออ
ชกมันเลยชกมันเลย เฮ้ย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 โอ้โห
ไม่ไป แตงเอาไปปา
โซโล่อ้าวเฮ้ย <laughs> โยนลงข้างล่างเฉยเลย
เออปา
โอ้ยตอนนี้เราทีมแดงนะครับอย่าลืมนะ
เดี๋ยวจัดการเอง
โอเค อยู่ไหน
อีเอ้าไอ้ไม่โดนวะ
เอาโหยป่าว่าวนี่ต่อยแม่งเลยเฮ้ย เอ้ยอะไรอย่ามายุ่ง
ไป
ฟิลเรียบร้อยได้อีกแต้มแล้วตอนนี้ <laughs> กดปลาเบาๆอ่ะอยู่ตรงกลางอ่ะได้แน่นอนฮึบ เฮ้ยเฮ้ยอะไร โอ้ยโอ้ยเด้งไปเลย
ตายละ
ถีบแม่งเลยมันมากเฮ้ยเกือบเข้าโดนตัวโกตัวเอง
<laughs>
เฮ้ยนี่แน่โอ้โหเกือบ
นี่
ไม่แม่นเลยเว้ยเฮ้ยไปไหน
เฮ้ยมึง
อ้าวเฮ้ยถือ
เฮ้ยหยิบ
<laughs> หยิบจากมือเฉยเลยอ้าวเฮ้ยล่วง
หยิบแล้วเฉยเลย
โอ
นี้
ย่แม่งเอ้ยเหลือ22 นาทีตอนนี้แต้มเรานำ6 แต้มแล้ว น่าจะสบายแล้วครับ อะไรจ๊ะ โอ้โห
นี่
โอ้
นี่
<laughs> โดนตัวเองกระเด็นเฮ้ยเฮ้ยอะไรเอามานี่เอามานี่ของข้า ของรักของข้าเอ้ยโอ้โหปลาว่าว
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยระเบิดระเบิด ของข้าอย่าโอ้ยโดน <laughs> ชนะเว้ย
โคตรมัน
ก็ยังชนะอยู่ดี <laughs> โอ้โห มา level up ไหม เรียบร้อย level up ปลดล็อกสีใหม่อีกแล้ว <laughs> ดูท่าแม่ง โอ้โห สนุกมาก
ไง
โอเคครับสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe เพื่อรอรับชมตอนหน้านะครับอย่าลืมนะครับเกม Steam ฟรีนะครับอันนี้สามารถไปโหลดมาเล่นกันได้ สนุกมากครับ <laughs> มีการต่อสู้มากมาย สำหรับตอนนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับผม
บ๊ายบาย